น้องครับ ผมจะมาแนะนำวิธีให้โทรศัพท์ไหลลื่นหายอืดเลยนะครับ โทรศัพท์เรานี่ก็เปรียบเหมือนพวกจานพวกถ้วยนะครับ เรากินแล้วไม่ยอมล้างครับ มันก็เน่าก็มีขยะนะครับ เออ มันก็อืดก็ฝืดนะครับ พี่น้อง เราไปดูกันเลยนะครับ พี่น้องปั๊บขั้นตอนแรกเรามาที่ตั้งค่านะครับ กดเลยครับ ปั๊บ แปะพี่น้อง <laughs> ครับ หลังจากนั้น ผมจะสาธิตแบบช้าๆนะครับ แนะนำแบบช้าๆครับ จะได้เข้าใจมาที่แอปและการแจ้งเตือนนะครับเออตรงนี้ครับปั๊บแปะ นี่เออครับผม ตัวไหนที่เราใช้บ่อยนะครับ พี่น้องอย่างเช่น เราดูหนังฟังเพลงนะครับ อืมดูการทำอางมอาหารจีปาถะโน่นนี่นั่นนะครับ พี่น้อง YouTube จะใช้บ่อย เราก็มาที่ YouTube เลยนะครับพี่น้องครับ กดปั๊บเข้าไปปั๊บเนี่ยเออ ครับ เข้ามาที่ YouTube แล้ว เราก็มาที่อ่าที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็เปรียบประดุจ พวกตู้ใส่เสื้อผ้าจัดเก็บ ที่รองรับต่างๆนะครับ เนี่ย ปั๊บ เอ เป็นไงบ้างพี่น้อง <laughs> ครับ ครับผมหลังจากนั้นเราก็มาที่ล้างแคทเลยนะครับ กดที่ล้างแคทตอนนี้อย่างเช่นขยะที่ อ่าพวกแคทครับ ก็มีอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเก้า เอ็ม บี เมกะไบต์หรืออะไรเนี่ย ผมก็ ไม่ชินเรื่องภาษาเท่าไหร่นะครับ พี่น้องเออเราก็ล้างเลยนะครับ พี่น้อง ปั๊บ นี่เห็นไหมครับ ศูนย์ เอ็ม บี เลยนะครับอืม เราอย่าไปล้างข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดออกนะครับ พี่น้องปั๊บนี่พี่น้อง เราอยากล้างตัวใหม่แล้วก็กดเข้ามาที่ตั้งค่าพี่น้อง แล้วเราก็มา แอปและการแจ้งเตือนเลยนะครับ เนี่ยครับผม อย่าง Facebook พี่น้อง หรือเกมเนี่ย ตัวไหนเราใช้บ่อยพี่น้อง เราก็มาแล้ว เรามาที่จัดเก็บข้อมูลครับปั๊บนี่พี่น้องนี่เห็นไหม ตัวนี้ไม่ใช้ไม่มีนะครับ ศูนย์ เอ็ม แล้วก็ออกพี่น้อง ออกไปปั๊บ เออเรามาที่ อะไรพี่น้อง Google ไป Google แล้วว่าพี่น้องเออฮะที่จัดเก็บข้อมูลปั๊บเนี่ยพี่น้อง อันนี้เราก็ล้างไปเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกโทรศัพท์เครื่องที่ผมสาธิตอยู่ก็ฝืดอืดมากเลยนะครับเออพี่น้องแล้วก็อดออกถ้าไม่มีตัวไหนมีเยอะๆทำให้โทรศัพท์เรานี่ช้าเสื่องซึมป่วยเป็นไข้แล้วก็ล้างมันออกนะครับ พี่น้องเออเนี่ย ตัวไหนครับผมอืม อย่างเช่นเอ่ออะไรพี่น้องที่เราใช้บ่อยๆพวกเฟซพวกไลน์พวกอะไรพวกเกม เอ่อ Google Service ก็ได้พี่น้องเก็บข้อมูลปั๊บนี่เห็นไหม ไม่มีผมล้างออกหมดแล้วเออพี่น้องเราอยากล้างตัวไหนแต่เราจะไปล้างข้อมูลนะครับ พี่น้องล้างเฉพาะแคทครับ เออที่เราใช้บ่อยๆพี่น้อง เออเบื้องหลังเนี่ยอ่าอะไรเนี่ยกล่าวเลยว่า กดปั๊บ จัดเก็บข้อมูลนี้ก็มีนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด เอ็ม บี นะครับเราล้างจากบล็อกแก๊สนะครับกดปั๊บมันก็จะเป็นศูนย์เนี่ยครับว่างเลยครับเป็นศูนย์ เนี่ยครับเห็นไหม ง่ายๆนะครับพี่น้องอืม เพื่อเป็นกำลังใจผมจะหา ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับเน็ตมาฝากพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับผม ชื่อช่องเลข ชื่อฝันดีๆมีโชคลาภนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันครับผม